สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันกับหัวข้อคำทำนาย ความรู้สึกของแฟนเก่า เขาคิดและรู้สึกเช่นไรกับคุณบ้างในเวลานี้นะคะ ความรู้สึกของแฟนเก่าเขาคิดและเขารู้สึกเช่นไรกับคุณบ้างในเวลานี้ มีไพ่เลือกสองใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง หรือไพ่ใบที่สองค่ะ แฟนเก่าคนรักเก่าเขาคิดและรู้สึกเช่นไรกับคุณบ้างในเวลานี้ ไพ่ใบที่หนึ่งหรือไพ่ใบที่สองค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะแฟนเก่าคนรักเก่าของคุณเขาคิดและเขารู้สึกเช่นไรกับคุณบ้างในเวลานี้ ในไพ่สิบไม้ ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เขารู้นะคะว่าเขาอาจจะสร้างความทุกข์ใจ ความเสียใจให้คุณอย่างหนัก เขารู้นะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะทุ่มเทในความรู้สึกให้กับเขาค่อนข้างมากทีเดียว แต่สุดท้ายแล้วเขากลับทำให้คุณจะต้องผิดหวังเสียใจ ในความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกผิดนะคะ เขารู้สึกผิดกับการกระทำของเขามากนะ เขารู้ว่าเขาไม่ค่อยใส่ใจ เขาไม่ค่อยสนใจคุณเลย ในขณะที่คุณมีแต่ความหวังดี มีแต่ความปรารถนาดีให้เขาอยู่ตลอดเวลา เขารู้ว่าหลายครั้งเขาทำให้คุณรู้สึกว่า ตัวเองด้อยค่า ตัวเองไม่มีค่า ไม่มีความหมายเลยนะ เขารับรู้ได้ถึงสิ่งที่เขาได้ทำกับคุณเอาไว้ในเวลานั้นนะ เขาไม่สนใจ เขาไม่ใส่ใจใยดีคุณเลยในตอนนั้น ทั้งๆที่คุณพยายามที่จะทำดีกับเขาตลอดมา มีคุณมีความรักนะคะ ที่มั่นคงให้กับเขาอย่างสม่ำเสมอ แต่ตัวเขาเองเขากลับใช้ชีวิต เขาเรียกว่าใช้ชีวิตแบบอิสระนะไม่ได้ใส่ใจใยดีในความรักความสัมพันธ์เลยนะเขาเรียกว่าในความสัมพันธ์เนี้ย เขาไม่ได้ใส่ใจเลยว่าเขามีแฟนแล้วว่าเขามีคุณอยู่แล้ว เขามีคนที่คอยรักและคอยห่วงใยเขาอยู่เสมอนะในตอนนั้นเขาไม่ได้ใส่ใจเลย เขาใส่ใจแต่ความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งเท่านั้นนะ แล้วในเวลานี้เขาคิดเขารู้สึกเช่นไรกับคุณบ้าง ในไพ่ The Sun ไพ่เจ็ดไม้ ไพ่แปดถ้วย และได้ไพ่สองถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์ในตอนนั้นเขาเป็นฝ่ายที่เดินจากคุณมา เป็นฝ่ายที่ตัดจบความสัมพันธ์เป็นฝ่ายที่ห่างเหินคุณนะ และเขาก็พยายามที่จะสร้างกำแพงกับคุณตลอดเวลาในระยะทางความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ เขารู้สึกได้นะว่าในเวลาเนี้ย เขากำลังสูญเสียคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาไป คนที่มีค่าที่สุดสำหรับเขาไป ในตอนนี้เขาคิดอยากที่จะกลับมาหาคุณนะเขารู้ว่าคงไม่ง่ายที่จะทำให้คุณใจอ่อนกลับมา ให้อภัยเขากลับมาให้โอกาสเขา แต่เขาจะไม่ละความพยายามที่จะทำให้คุณกลับมาเป็นคนรักเป็นคู่รักของเขา เพราะในเวลานี้เขาตระหนักได้แล้วเขารู้ใจตัวเองได้แล้วนะคะว่าไม่มีใครที่รักเขามากที่ไม่มีใครรักเขามากเท่ากับคุณอีกแล้วไม่มีใครที่ห่วงใยใส่ใจดูแลและจริงใจกับเขาได้เท่าคุณอีกแล้วนะความสัมพันธ์ที่คุณทุ่มเทให้กับเขาความรู้สึกที่คุณทุ่มเทให้กับเขาตลอดมาในเวลานี้เขานึกได้ในวันที่เขาสูญเสียคุณไปนะคะในวันที่คุณ สร้างกำแพงขึ้นมานะในวันที่คุณ ยืนอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองโดยไม่ต้องมีเขาอีกต่อไป วันนี้คุณเข้มแข็งมากคุณเป็นตัวของตัวเอง ในวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องมีเขาคุณก็อยู่ของคุณได้แล้วนะแต่ตัวเขาในเวลานี้ถ้าไม่มีคุณเขาคงอยู่ไม่ได้และเขาก็คิดว่าเขาไม่สามารถที่จะสูญเสียคุณไปจากชีวิตเขาได้เขาอยากที่จะให้คุณกับเขากลับมาเป็นคู่รักกันเหมือนเดิมนะคะเขาจะใช้ความพยายาม เขาจะใช้ความพยายามที่จะกลับเข้ามาหาคุณให้ได้นะคะไม่ว่าคุณจะสร้างกำแพงเอาไว้สูงเพียงใดเขาจะไม่ยอมย่อท้อในความพยายามครั้งนี้อย่างเด็ดขาดนะเขาอยากที่จะกลับมาหาคุณมากๆในเวลานี้ แล้วบทสรุปนะคะเขาจะทำได้สำเร็จไหม คุณใจแข็งกว่าเขากว่าที่เขาคิดเอาไว้เยอะเลย สุดท้ายแล้วเขาจะทำให้คุณกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาได้สำเร็จหรือไม่คุณจะใจยอมคุณจะยอมใจอ่อนกลับไปหรือไม่นะคะต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยากมากนะเหมือนกับว่าคุณเจ็บแล้วคุณจำนะคะที่ผ่านมาคุณพยายามที่จะให้โอกาสเขาตลอดนะคุณพยายามที่จะให้อภัยเขาตลอด คุณพยายามเป็นฝ่ายเข้าหาเขาตลอด แต่นะคะยิ่งคุณพยายามเท่าไหร่เขาก็เหมือนกับยิ่งผลักไสไล่ส่งคุณมากขึ้นเท่านั้นเขาก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่า เขาไม่ใส่ใจคุณแล้ว หรือเขาทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ต้องการเราในเวลานั้นนะ แต่ในเวลาที่คุณไม่ได้ต้องการเขาแล้ว เขากลับที่จะต้องการกลับมาหาคุณนะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ต้องบอกเลยว่าในเวลานี้ดูเหมือนว่าคุณจะปิดประตูจะปิดประตูใจกับเขาไปแล้วนะ คุณจะไม่เปิดใจให้กับเขาอีกแล้วนะ เพราะตอนนี้คุณเองคุณมีโอกาสเข้ามามากมาย คุณมีตัวเลือกเข้ามามากมายนะ และชีวิตคุณในตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขมากๆ คุณมีความพร้อมทุกอย่าง และคุณก็กำลังคิดว่าคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด คนที่ดีที่สุดให้กับคุณ คุณจะไม่ให้ตัวเองกลับไปผิดหวังเสียใจเหมือนอย่างในอดีตอีกแล้ว พูดง่ายๆว่าในตอนนี้คุณตัดจบเขาแล้วนะ คุณใจแข็งและคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะ ส่วนตัวเขา เขา อาจจะใช้ความพยายามที่มากและมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ความพยายามของเขาจะสำเร็จสำลิดผลไหม ต้องบอกเลยว่า นานและยากมาก เพราะคุณได้ปิด เขาเรียกว่าได้ปิดกั้นความรู้สึกของคุณที่มี ต่อเขาไปแล้ว หรือเขาเรียกว่าความรู้สึกของคุณที่เคยมีต่อเขาน่ะมันจบสิ้นไปหมดแล้ว มันไม่เหลือต่อไปอีกแล้วนะคะ เขาเรียกว่าไม่เหลือความรู้สึกที่ดีๆให้กับเขาอีกต่อไปแล้ว การกลับมาของเขาไม่ว่าเขาจะพยายามมากมายเพียงใดก็ตาม คุณไม่ได้สนใจแล้ว และคุณก็คิดว่าคุณไม่เอาแล้ว คุณไม่ให้โอกาสเขาอีกต่อไปแล้วค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ แฟนเก่าคนรักเก่าของเขา ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้เป็นเช่นไรบ้างนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้เป็นเช่นไรบ้าง เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดย้อนเวลาในช่วงสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในอดีตที่ผ่านมา เขาคิดถึงความดีที่คุณมีให้กับเขา เขาคิดถึง ในช่วงเวลาที่ชีวิตเขามีปัญหา มีเรื่องให้สะดุด มีเรื่องให้ติดขัด ไม่ว่าในเรื่องใดก็แล้วแต่นะ คุณ อยู่เคียงข้างเขาตลอด คุณคอยให้คำปรึกษาเขาตลอด คุณไม่เคยปล่อยมือเขาไปเลยนะคะ ไม่ว่าชีวิตเขาจะเป็น เขาเรียกจะยึดตกอยู่ในสถานการณ์เช่นไหนก็ตาม คุณเขาเรียกคุณยืนหยัดที่จะอยู่เคียงข้างเขานะ คุณคอย support ความรู้สึกเขา สิ่งนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกได้ และเขาก็ยังประทับใจในความดีของคุณที่มีต่อเขา ความเป็นห่วงเป็นใย ความใส่ใจ ความจริงใจที่คุณมีให้กับเขานะ โดยที่เขาไม่ได้ร้องขอเลย แค่คุณรู้ คุณก็พร้อมที่จะเดินทางหรือพร้อมที่จะมายืนอยู่เคียงข้างเขาทันทีเลยนะ แล้วเขาก็คิดว่าเขาไม่สามารถที่จะหาใครได้อย่างคุณอีกแล้วด้วย ได้ไพ่ Emperor ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ ได้ไพ่เด็กเหรียญ ได้ไพ่ควีนไม้ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง คุณเป็นคนที่มีเหตุมีผล คุณมีความเป็นผู้ใหญ่ นะ แล้วคุณเป็นคนที่วางแผนในชีวิตตัวคุณได้ดีมากๆ คุณเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้นะ ชีวิตคุณผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะ และคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะสู้ชีวิตนะ คุณเป็นคนที่ไม่เคยย่อท้อกับชีวิตของคุณเลย ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรมาก็ตามนะ เขาชื่นชมในความเป็นตัวของตัวคุณนะคะ ในความเข้มแข็ง ในความแข็งแกร่งของคุณนะ ที่ผ่านมาเขารู้ตัวนะคะว่าเขาทำผิดต่อคุณ เขามีการทรยศหักหลังต่อความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาหลายต่อหลายครั้ง ที่เขาทำร้ายความรู้สึกคุณนะ แต่คุณก็ไม่เคย ถือโทษโกรธเขา คุณไม่เคยต่อว่าต่อขานอะไรเขาเลยนะ คุณยังพร้อมที่จะให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อคุณในความสัมพันธ์นี้ ได้ไพ่สี่เหรียญ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งไปแล้ว เงียบไปแล้ว ห่างกันไปแล้วนะ หรือจบกันไปแล้ว โดยที่ฝ่ายเขาเองนี่แหละนะคะ เป็นฝ่ายที่ตัดสินใจออกไปจากความสัมพันธ์นี้ เป็นฝ่ายที่ทอดทิ้งคุณไป นะคะ ในเวลานี้ถ้าถามว่าเขาคิดอะไรกับคุณบ้าง เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดี เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง แต่เขาก็มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยที่มันจบลงที่มีประเด็นที่มีปัญหาทำให้ต้องเลิกรากัน ทำให้ต้องห่างกัน เพราะตัวเขาเป็นคนที่ตัดสินใจให้ความสัมพันธ์เป็นไปในทางนี้เองนะ เขาก็รู้สึกผิด เขารู้สึกว่าเขาทำไม่ดีกับคุณเอาไว้ และในเวลานี้เขาก็รู้นะคะว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องห่างกันไปแล้ว โอกาสที่จะกลับมาเจอกัน โอกาสที่จะกลับเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน มันไม่มีอีกแล้วนะคะ ทุกอย่างมันได้จบสิ้นลงไปแล้ว และเขาก็ได้ตัดสินใจแน่วแน่แล้วนะคะ ว่าเขาจะเดินหน้าต่อใช้ชีวิตของเขาไปนะ ตัวคุณเองคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปด้วยนะ ถึงแม้ในบางครั้งเขาอาจจะรู้สึกเหงา รู้สึกเศร้า รู้สึกว้าเหว่ รู้สึกคิดถึงคุณบ้าง รู้สึกคิดถึงคุณบ้าง หรือหลายๆครั้งนะคะ ที่เขารู้สึกว่า ชีวิตเขาโดดเดี่ยวมาก นะ ชีวิตเขาว่างว้างมากในเวลานี้นะคะ แต่ในเมื่อเขาคิดว่าเขาเลือกแล้ว เขาก็ต้องเดินหน้าต่อไปค่ะ มุมมองที่เขามีต่อคุณนะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีกำลังใจที่เข้มแข็งมากๆ คุณเป็นคนที่สามารถเยียวยาจิตใจตัวเองได้ค่อนข้างดี คุณเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง ไม่ว่าจะทุกข์จะเศร้าอะไรมากมายเพียงใด คุณไม่เคยแสดงความอ่อนแอของคุณให้ใครได้เห็น แต่เขารับรู้ได้นะคะ ว่า ภายในใจของคุณนะคุณเป็นคนที่มีความอ่อนไหว นะคะ แต่คุณ เป็นคนที่เก็บซ่อนความอ่อนไหว ความอ่อนแอของตัวคุณเอาไว้ได้ค่อนข้างดี อาจจะมีเพียงเขาเท่านั้นนะคะ ที่อ่านใจคุณได้อ่านใจคุณออก และเขาก็มองว่า ในวันข้างหน้าคุณน่าจะได้คนที่ดีกว่าเขา คุณน่าจะได้การเริ่มต้นครั้งใหม่กับคนใหม่ที่ดีกว่าเขา และเขาก็เชื่อมั่นนะคะว่าชีวิตคุณวันข้างหน้าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก แล้วก็ในเรื่องหน้าที่การงานของคุณด้วย ตอนนี้เขาก็ได้แค่เฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆเท่านั้นค่ะ